สวัสดีครับทุกๆคน วันนี้ทุกๆคนอยู่กับช่อง MMSang ก่อนที่เราจะไปสนุกเพลิดเพลิน เพื่อนๆช่วยกันกดไลค์ กด Subscribe หรือคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ และเราต้องขอขอบคุณเพจผู้แปลตามเครดิตที่ขึ้นเลยนะครับ และตั้งแต่ตอนที่ สิบ เป็นต้นไป แอดเป็นคนแปลด้วยตัวเอง หากมีข้อผิดพลาดประการใด แอดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ มันจะตามมาทัน เราต้องเข้าไปใกล้ประตูให้ได้มากที่สุด เสมือนขนนก เลเวล เจ็ด ร่างกายจะเบาราวกับขนนก Active Skill แทบไม่มีเสียงฝีเท้า เป็นความเร็วที่น่าเหลือเชื่อ ฉันต้องเก็บโซไว้ได้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ด้วยความเร็วนี้ฉันสามารถหลบมันได้ ประตูอยู่ข้างหน้า เวละ ในระยะทางนี้อันเจียจะถูกจับได้ก่อนที่จะถึงประตู เดอะเวน อันเจียกำลังจะถูกจับ แม่งเอ๋ย เธอจะถูกโจมตีก่อนที่พวกเราจะไปถึง ขอบคุณ อย่าตายโดยเปล่าประโยชน์ ถ้าเธอตายฉันก็ไม่สามารถออกไปได้เหมือนกัน มันมาแล้ว เงือก มันไม่ได้ถูกผลักกระเด็น เพิ่มความแข็งแกร่งของกล้ามเนื้อ เงือก ค้อนตอก การโจมตีทั้งหมดมันไม่ได้ผล เป็นเพราะโล่กำบัง เดอะเวน หลบ ระวังโล่ อึก ร่างกายของฉัน ไปตายซะเถอะ ฉันต้องหยุดมัน ไม่อย่างนั้น พวกเขาทั้งสองจะต้องตาย กรงเล็บนกอินทรี เลเวล สิบเอ็ด ล่าเหมือนนกอินทรี Active Skill อันเจีย เดอะเวน อุ้มอันเจียแล้ววิ่งไปที่ประตู กา